ก็เจอค่ะเป็นไงบ้างคะก่กับการมาเจอกันของคู่เราครับก็สนุกมากๆเลยนะครับก็คืออู้ตอนแรกที่ที่ที่รู้ว่าเป็นน้องเนี่ยก็ก็มีแบบแอบไปสืบเหมือนกันไปดูใน IG อะไรประมาณนะะี้ฮะแล้วก็แล้วก็แบบว่าเหมือนเขาใส่แว่นบทนิรันต้องใส่แว่นแล้วแล้วเขาถอดได้ไม่ได้ เข,เขาต้องใส่แว่น,นจริงๆ<อ>ก็ไม่ได้ถอดแว่นแล้วแบบไม่หล่อนะหลอ่ออไม่ใด้ไม่ได้ถอดได้แล้วมองไม่เห็นมองไม่เห็น <c oughs> คือ <c oughs> คือก็ <c oughs> บทนิรันก็เป็นบทที่เหมาะกับเขามากๆแล้วก็ตอนที่เวิร์กช็อปกันนะฮะก็ผมก็รู้ว่าแบบน้องเขาใหม่แต่ว่าน้องเขามีมีความสามารถมากมาแล้วก็แล้วก็แล้วก็วกวกดีใจที่ได้ทำงานด้วยกันครับงผมเองไงฮะพี่คนทักงใจเพราะว่าหน้าตาเราคล้ายๆกันเลยคล้ายกันอ่ะใช่ลองแว่นมาใส่ในรอนด้ มองไม่เห็นเลยตอนนั้นมองไม่เห็นเลยตอนนั้นคือผมใส่ตาสั้นจริงๆแล้วสามร้อยกว่าครับก็เลยแบบว่าใส่แว่นมาตลอดเลยครับตอนใช้ชีวิตประจำวันอยู่บ้านอะไรก็ใส่แว่นตลอดครับก็เลยกลายเป็นแบบว่าเวลาเราทํางานนู่นนี่นั่นก็ขอขอใส่แว่นอะไรครับก็เลยกลายเป็นแบบว่าบุคลิกของเราอาจจะดูเป็นเรียบร้อยไปเลยเลยสำหรับเราทั้งสองคนถือว่าเป็นวายเรื่องแรกๆเลยไหมครับคือของน้องเ็เรื่องแรกนะของผมสำหรับผมก็เป็นวายเรื่องแรกเลยครับใช่ของผมเนี่ยผมเคยเล่นมาเมื่อตอน น่าจะ4ี่หปีที่แล้วตอนนั้นลุงสีเทานะนนเ,าเล่นกับน้องการแล้วก็อันนี้เป็นการกลับมารับเป็นวายอีกครั้งหนึ่งหลังจากตอนนู้นะนะฮะเพราะว่าก็ด้วยด้วยด้วยหลายๆอย่างที่แบบติดต่อเข้ามาตอนนี้ก็เลยพอเห็นบทแล้วก็แบบรับครับเพราะว่าได้ไปเมืองนอกด้วยแล้วก็ตัวละครของดอนเนี่ยเป็นตัวละครที่ มีการเปลี่ยนเยอะมากมีการสวิตช์เยอะมากเดี๋ยวผมยาวเดี๋ยวผมสั้นจากคนที่แบบเอาแต่ใจก็จะเย็นลงด้วยด้วยด้วยเหตุการณ์ในเรื่องที่มันทาให้ทาให้มันต้องเปลี่ยนแล้วก็แล้วก็เป็นผมกล้าพูดนะครับว่าเป็นซีรีส์วทที่ดราม่าอืมมีมีเรื่องราวดราม่าตั้งแต่ ep หนึ่ง ep สองทุกคนอาจจะงงว่าซีรีส์วหรอเพราะมันดราม่ามากแล้วก็ออตอนทํางานก็ทุกคนตั้งใจมากเพราะเรามีการเวิร์กช็อปมา ด้วยด้วยช่วงโควิดมันทำให้เราเวิร์กช็อปกันเยอะมากๆในในช่วงที่เขาหยุดเราก็เวิร์กช็อปกันหนักมากครับกังวลไหมคะเพราะตอนนี้ซีรีส์วค่อนข้างจะเยอะเลยอย่างตัวเราเองก็ถือว่าเป็นผู้ใหม่แล้วกันเนาะกดดันไหมคะสำหรับสหรับผมนะครับก็ซีรีส์เรื่องนี้นะครับตอนแรกก็มีมีความกังวลแล้วก็กดดันมากนะครับแต่ตอนนี้ก็เหมือนเราได้เวิร์กช็อปกันอย่างที่บอกครับว่าได้เวิร์กช็อปได้แบบว่าทาอะไรด้วยกันนู่นนี่นั่นอะไรครับได้แสดงด้วยแล้วก็แบบ ทีมงานของเราแต่ละคนก็คือเป็นกันเองแล้วก็เฟรนลี่มากทำให้พวกเราแบบรู้สึกว่าเคมีของเรามันเข้ากันเลยครับทำให้แบบรู้สึกว่าเราได้ทํางานแบบมีความสุขอ่เอนะเราพอเรามีความสุขเราก็ได้ทําอะไรที่มันเต็มที่แล้วก็รู้สึกว่าไม่กดต่อให้เป็นหน้าใหม่อะแต่ก็ผมก็ไม่ไม่กดดันตัวเองเลยครับแล้วก็แบบพี่ๆก็น่ารักมากแต่ละคนครับก็ทําให้ตอนนี้ก็ไม่รู้สึกกดดันอะไรครับเราแค่แบบสนุกกับงานแล้วก็ทําเต็มที่ก็มีความสุขกันั้งบรัทส่วนตัวผมเนี่ย ถามว่ากดดันไหมผมบอกเลยว่าไม่เลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะเพราะว่าผมเป็นนักแสดงผมก็ทํางานในวงการมาอยู่ตลอดนะฮะหน้าที่ของผมคือทํางานของผมให้มันดีที่สุดคนดูเป็นคนตัดสินแล้วก็กดดันหรือเปล่าผมไม่กดดันเพราะว่าผมเชื่อในบทแล้วก็เชื่อในทีมนักแสดงด้วยกันมีแม่อ๋อมอวอรุ่นใหญ่ที่เขาจะเติมเต็มให้ซีรีส์เรามันเป็นซีรีส์ที่แบบแบบครบแล้วก็ไปเกาหลีโลเคชั่น คือในแต่ละที่ที่ผมถ่ายนยต้องต้องชมผู้จัดว่าโลเคชันจะเป็นโลเคชันที่ผมไม่เคยถ่ายเลยอะ่ะผมถ่ายละครมมผมเล่นละครมาสิเรื่องนะแล้วแต่ละเรื่องเราก็จะไปเจอโลที่เราเคยไปเรื่องนี้ไม่มีโลไหนที่ผมเคยไปเลยเพราะว่าผู้จัดต้องการภาพที่มันใหม่ร้านกาแฟสุสานหรือว่าแต่ละที่ที่เราเซ็ตแบบขอโทษนะฮะสปอร์ตริงแบบโรงพยาบาลอย่างเงี้ยทุกคนจะไปถ่ายเปาโลทุกคนจะไปถ่ายโรงพยาบาลซ้ำๆเราปิดฮิวตันแล้วทําเป็นโรงพยาบาล คือผมมั่นใจว่าด้วยด้วยโปรดักชันแล้วก็ด้วยด้วยสถานที่อย่างเงี้ยแล้วก็ตัวบทเนี่ยดูแค่โลมันก็เพลินแล้วเพราะว่ามันเป็น้าที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วก็นักแสดงทุกคนก็เต็มที่มากๆผมก็เลยไม่กังวลเพราะว่าผมทําหน้าที่ของผมอย่างดีที่สุดเท่าที่ผมจะทําได้เพราะฉะนั้นก็ต้องให้คนดูเขาไปตัดสินกันใช่ค่ะันตีเห็นบอกว่าเคมีตรงกรันคิดว่าคู้สมัคผู้เราแล้วแบบความจิ้นระดับไหนคะเออ คือจริงก็สนิทกันนะใช่ครับเพราะว่าสนิทกันเพราะว่าเวิร์กช็อปด้วยกันบ่อยแล้วแบบไทยกับนันเนี่ยอายุอะใกล้ๆก้กันพอพอเป็นคนอายุใกล้ๆกันคือแบบว่ามันก็จะคุยกันง่ายแล้วก็แล้วก็ชีวิตน้องก็จะแบบเหมือนเหมือนชีวิตผมสมัยก่อนคือน้องเริ่มต้นจากการเป็นในแบบเราเราก็มาแบบนั้นเราก็จะเข้าใจกันแล้วก็ผมไม่รู้จริงๆว่าว่ามันจะติ้นแบบไหนหรือว่ายังไงแต่ว่า เราทํางานด้วยกันแล้วเราก็แฮปปี้อยากไปกองแล้วเราก็สนิทกันแล้วก็คุยกันได้ทุกเรื่องมันก็ผมว่ามันก็โอเคนะสําหรับการทํางานด้วยกันนะมันก็แฮปปี้แล้วอะไรเงี้ยครับผ่านบทแล้วเลิกซีนเยอะไหมคะเรื่องนี้โอ้ยก็เลิกซีนก็ไม่ไม่เยอะขนาดแบบคู่วายหรือว่าระบายอื่นอื่นนะพี่เนาะแต่แค่แบบว่ามันต้องมีแหละเอมันมีอยู่แล้วครับว่าเลิกซีนแต่อาจจะแบบว่าเราจะมีแบบความรู้สึกก่อนที่จะเข้ามาตรงเลิกซีนนี่ก็คือแบบผ่านอะไรกันมาเยอะแยะแล้วแล้วก็ เหมือนอารมณ์มันมาทีละนิดด้วยด้วยวัยในตัวละครคในเรื่องอะ่ะโตเพราะฉะนั้นเรื่องของเอ่อเลิฟซีนอะไรแบบนี้อาจจะไม่ได้เป็นแบบเหมือนมหลาลัยที่จะแบบมีความต้องการมันจะเป็นแบบเป็นเลิฟซีนส่วนตัวนะผมคิดว่าเป็นเลิฟซีนที่มันจะสวยหน่อยอะ่ะเพราะว่ามันเป็นแบบกว่าจะไปถึงจุดที่นิรันต์กับดอนเขาจะแบบได้เลิฟซีนกันหรือรักกันอะ่ะ มันมีเรื่องของข้อจํากัดหลายอย่างอะไรประมาณเนี้ยใช้ค่ว่าค่อยๆรักดีกว่าเออค่อยๆรักดีกว่าเพราะว่าในบทตัวดอนเองก็มีคู่มั่นครับใช่ตัวดอนก็มีคู่มั่นแล้วมันก็จะมีข้อจํากัดหลายอย่างเขาก็จะมีศักด์เป็นเจกเพราะเขาเป็นลูกบุญธรรมของอาะองมันจะมีข้อจํากัดเยอะเหมือนกันกว่าที่มันจะข้ามข้อจํากัดไปจนถึงรักกันได้อะไรประมาณเนี้ยครับสุดท้ายค่ะความฟปนของคู่เราแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้หน่อยครับ ก็ฝา,ากซีรีส์นะครับนิลันดอนนะครับก็พวกเราก็ตั้งใจจะทำเต็มที่มากเลยครับแบบทั้ทงเบื้องหน้าทาั้งเบื้องหลังนะครับก็บอยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับนิลันดอนนะครับทางช่อง9 import t ีนะครับช่อง30ครับครับก็เหมือนเหมือนที่น้องบอกนะฮะคือพวกผมเนี่ยนักแสดงเนี่ยนับวันรอวันถ่ายเลยเพราะว่าผู้จัดทีมเสื้อผ้าช่างหน้าช่างผมเพื่อนนักแสดงด้วยกันอ่ะโทษนะฮะแบบโคตรสนิทสนิทกันเลยอ่ะคือแบบ เลิอกกองกันผมไลคุยเล่นกันแบบหมดเลยเพราะว่าเคมีในกองนะผมไม่ได้แบบไม่ใช่แค่คุณ<ใ>นเรา <ใน S 1> 2 2> สองคนนะเคมีในกอง,กองเป็นเคมีที่แบบว่าเราอยากเจอกัน,นะนกอ่ะแล้วก็เป็นทีมทแบบทีมรุ่นใหม่หมดเลยสังเกตได้ว่าแบบเสื้อผ้าในซีรีส์ชุดแบบโหอลังการมากๆอะไรเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ท,ที่ที่ผมได้ทําง,งานแล้วก็ประทับใจแล้วก็คิดว่าคนดูน่าจะชอบเพราะว่าโลเคชั่นสวยแล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยสวยงามมากๆยังไงก็ฝากนิรันดร์ด้วยครับห้องเก้าเอ็นฟอร์แม็การ์ 好的。Okay, uh